ครับก็สวัสดีนะครับผม ท่านใดที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี หรือท่านใดที่กำลังจะมาทำงานจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในอำเภอเมือง ท่านใดที่กำลังหาห้องเช่า ราคาไม่แรง มีที่จอดรถหน้าห้องบรรยากาศแบบนี้นะครับ ในเมืองสุพรรณนะครับ วิวแบบนี้เลย มีที่จอดรถให้ มีโต๊ะให้นั่งเล่น มีไฟอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะราคาไม่แพงครับ จอดรถได้เต็มคันเลยนะ ทั้งรถเก๋งรถกระบะนะ มีที่นั่งเล่นนะครับ มีไฟอย่างนี้เลยนะ บรรยากาศเงียบสงบครับ ท่านใดที่ชอบ ที่เงียบไม่คนไม่พลุกพล่าน เราไม่มีมานั่งมั่วสุม ห้องใครห้องมันครับผม ตอนเย็นๆมานั่งเล่นกันได้ครับ ตรงนี้ครับ มีโต๊ะให้ สั่งหมูกระทะมานั่งกินได้ตรงนี้มีโต๊ะให้นะ ผมก็มีโต๊ะให้ แล้วผมอยู่เองด้วย ผมอยู่ดูแลความเรียบร้อยเองด้วยนะ ไม่แพงครับ ไม่แพง ท่านใดหาห้องเช่าจะมาทำงานสุพรรณบุรีในเมืองนะครับ หรือท่านใดที่อยู่ในตัวเมืองสุพรรณบุรีนะครับ อยากจะเปลี่ยนห้อง ผมมีห้องว่างให้นะครับ วิวอย่างนี้เลยครับ เลยโรบินสันสุพรรณบุรีมา 150 เมตรนะครับผม เลี้ยวซ้ายครับ ของผมจะอยู่ทางด้านซ้ายเนาะ ถ้ามาตอนเช้ามันจะเป็นรั้วต้นไม้เลยนะครับ แต่ถ้าตอนคืนจะเห็นเป็นไฟลาวอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามากลางคืนเนี่ยครับ มีวิวให้ดูครับ มีต้นไม้ มีอะไร ไม่ร้อนครับ ห้องผมโปร่งไม่ร้อน ท่านใดสนใจมาดูก่อนได้ครับ หรือติดต่อเบอร์ 0610303465 ครับผม ติดต่อกันมาได้นะครับ สวัสดีครับ